ตอนนี้หมอขวัญรอแล้วค่ะคุณผู้ชมและคำถามที่ใครหลายคนอยากจะอยู่ในคำตอบนี้ด้วยหมอขวัญแม่นเวอร์ ก่อนจะไปฟังคำตอบเรื่องดีขอเตือนภัยก่อนนะคะหมอขวัญเตือนในช่วงสิ้นปีนี้ให้ระวังอุบัติเหตุเตือนราศีมีนค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองได้อย่าอารมณ์ร้อนมันจะยิ่งทำให้ไปกันใหญ่ค่ะแนะนำกราบสมเด็จพระเจ้าตากสินวัดอินทารามเสริมดวงช่วงนี้ราศีพฤษภเหมือนกันใจร้อนวู่วามถ้าเดินทางแล้วไม่ราบรื่นแนะนำว่าให้ทำใจร่มๆแล้วก็ก่อนออกเดินทางไหว้พระสักหน่อยนะคะชาวราศีกรกฎช่วงนี้ราหูเสียไงไปไหนมาไหนเกิดอาการหงุดหงิดใจใจร้อนสูงต้องเพิ่มความระมัดระวังราหูเสียก็ไปไหว้ราหูเสริมดวงค่ะส่วนราศีใดในช่วงนี้เฮงต้อนรับหน้าหนาวเลย นำทีมช่วงนี้เพื่อนดีงานดีมีงานใหม่ๆดวงดีเป็นพิเศษหมอขวัญแนะนำกราบพระแก้วมรกตเสริมดวงค่ะชาวราศีกันก็ดีขึ้นนะคะอาจจะมีกัลยาณมิตรนำโชคนำลาภมาให้แล้วก็ชาวราศีตุลก็เหมือนกันช่วงนี้เดือนเกิดพอดีเลยนี่ใครเกิดช่วงสิ้นเดือนก็เดี๋ยวโชคลาภจะตามมาสำหรับชาวราศีตุลค่ะ